บุธรรมดาได้เนี่ยนะฮั่นบุญันตกวะทักไทยสบายดีโอ้ยโอ้ยหลุดไม่น้องเลยโอ้ยหมอนี่กันเน่ยไม่ใช่กันนี่กระดกระดอเลยนะตื้อชิบุชนกันว่าเลยฮะชนว่าเนี่ยนะบุชนว่า สบายดีพ่อพี่น้องเอฟซีเบาแอร์เด้อมัธยุคุกคนพี่น้องเอ้ยมื่อนี้ออกมานานมาเบิง่งนาพี่น้องไว้แม่จ้างคนดำนาตุ๊กกาพี่น้องไว้น้องทรายกะไทยนาหุดไว้พี่น้องก็ันนะหาก,กันจะได้ให้หนึ่งสองสี่ห้าหกไทยที่เจ็ดกำลังไถ่ายนะพ่งเอิญมาเห็นเด็กน้อยพี่น้องไว้เห็นเด็กน้อยอขี่หลังควายเลี้ยงควาย ยานเนะลยน้องเลยปุ๊บเลยนี่น้องชายบอยกำลังถ่าย,าย,ยอยู่พี่น้อยควายกับยูกิไก่เนี่ยเห็นน้องๆขี้อา้ายซ้ำไม่น้องเลยปุ๊บจีสู้ไม่เบิ่งไม่น้องเลยขี้ควายอา้ายซ้ำลงเลยขึ้นควายเบิ่งหนึ่งกว่าเอ้าโห โอ้ยคอยคอยเข่าปิ้นลงแบบไหน,นก้อนเงาะสั้นๆพี่น,น้องโอ้ยกันสั้นขึ้นในเบิง้งนายเลว <c oughs> <c oughs> ขึ้นขึ้นหลังมาในเบิ้งไหนวะเลวข,ขึ้นขึ้นนาขึ้นเลว อายเลยขึ้นเร็วก็เร็วใช่ไหมล่ะวันนั้นคัากลีบอกเลยนะท่านท่านมอนี่ขึ้นเลยนี่นะขึ้นเร็วขึ้นเร็วบอยานบ่เราขึ้นทั้งหน้ามันนะพี่น้องไว้มันบอลเล่นหมดละฮะ สบายดีสบายดีบ้านเราอะมีชีมีแต่เจ้าเดียวมีควายเหมียนะ่ยวเนาะควายลานหลายเขึ้นมาเลี้ยงแถวใกล้านาให้น้องนั่นลูกหลานเขึ้นมานั้นขึ้นได้ไหมลูกล่ะอู้ยขึ้นมาขึ้นควายเข่าโก่งครับไปน้องไว้ขึ้นได้ไหมเป็นนางขึ้นใน,นเบื้องหนึ่งกว่าฮะโอ้ย ขึ้นไอแม่ควายเทิกกันเลยมื่นจ้างคนดับน้ำหน่อยมันจ้างวันสองแสนกันไว้บุกกะเพ่งแลบ่อยจ้างเลยพี่น่อเลยเนาะวันหนึ่งสองแสนก็ถามพอน้อยกันพอน้อยขี่ควายอันขี่ควายอันขึ้นหญ้าพี่หน่อย ตั้งแต่บ่มีควายดอนอเช่ตอกนี่เล่นกุ้นห่ดจังเลยนะป๊าดบ่อน้อยเฮาเลยนะโอ้ขี่ควายพี่น้องบ่ธรรมดาได้เนี่ยนะฮั่นบ่ยันตกวะบ่ละ ยันตกอยู่บวะอุอ๊ยทักทายสบายดีโอ้ยโอุ๊ยหลุดไม่น้องเลยโอ้ยอ,อิย่มแล้วว่กินหญ้านะอิ่มยังกินหญ้านะอ,นานยานะอย่ายชนกันได้เหอนะน้แล้วบ่ากับควายแล้วไม่นองเลยเนาะเด็กดมเบิ้งไม่นองเลยควายแมวะนะควายเทิกนะ ตัวง่ายวุ้ง่ายพี่น้องบรรยากาศท,าทุ่งไห้ทงนาพี่น้องเอ้ยมาตอนนั้นน่ะน้ำน้ำแก่งน้องอยู่พี่น้องไอ้ตว่านี้ฝนตกเฮ้ยฝนหยุดตกแต่มือสองมือนะก็น้ำก็ลดลงบนน้บเเห็นเลยแต่เก่ามาในแถวหน้าวอรแอนนี่ไอ้น้ำน้องอยู่พี่น้องอ้ อ๋อแต่ควายหลายเนาะมดบ้านเฮามีแต่จุดจานี่เลยเนาะมีควายมียังอืมแม่โอ้ยควายขายก็ได้หลายกองัวอยอะด้วยนะแม่ แนมแนมแนมอืมอ่าลูกชายทางมืดบ่อยนะหมอนี้กันแนมไม่ใช่กันไหน,นกันกระโดดเลยนะตื้เอเฉียชนกันบ่เอ้ฮะชนบ่เนี่ยนะบ่ชนบ่นนะบนบปาดบึงคักแนเหรอบ่อเคยเห็นกล้องบ่เนี่ยนะฮะข,ข,อข,อขอัดขัดคอยอะไรชนนี่จักขี่เล่นบ่เขาใช่เหนนะ็นละ โอ้ยบ่เคยเห็นพี่หน่อยบ่เคยเห็นบ่อแหมะมานะไปละไปกินหญ้าก่อนยานเลยพี่น่อยควายยานไปไปเบิ่งน้องม่แหม่ไทยนาพี่หน่อยเด็กย่างน้ำหลังวะนาแม่ก็กว้างเกืบได้ให้หน่อยเนาะ ปูนเดือดกงไม้อันต้นที่สามที่สี่ไดเลยเราเนาะเราอยากไปมาทุ่นเนาะบ่อนคนลูกก้าคนงานไวนะ้่ะเนาะปูนเที่ยงไมอ่ะยืนตะฮึงไปห,หน่อยหน้ากว้างแต่บ่มีคนเฮ็ดพี่นอ้องเลยเพราะไงเราบ่ค่อยว่างแน่แล้วก็เฮ็ดดูแลธ,ธุรกิจตัวเองแน่แล้วก็อาใส่น้องชายมาแล้วจะไปเที่ยวเมืองไทยแล้วก็มาซอยแม่ไถ่นะน้องเนาะ ทางซ้ายกับทานไดมีข้าวัวเพราะว่าหน้าปีหน้าปีเขานี่กับโบข่อยนได้พอปาดหน่อพีอพออ่น้องเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นเห็ดอันเห็ดเคลื่อนไฟฟ้าเนาะมันกัเพิ่นเวลาเพิ่นปล่อยน้ำบางอย่างกันน้ำกัมามา,มาท่วมเนี่พี่น้องท่อน้ำรรมชาติดกับข้าวดำมืดท่งกับสีด้อยู่ประมาณร,ออออาออรอ้อยก็กสอบพี่น้องเนาะร้อยก็สองรอยพื่อแหละนาบ่อยกันนะแต่ว่าท้ายไปเห็ดเคลื่อนเนหอย,อยังมันกัน น้ำท่วมไม่น้องเนะลยเนาะเวลาฝนป่อยน้ำมองจะเคลื่อนกกระทบกับน้ำธรรมชาติเนาะไม่น้องเลยมันกัเห็ดในน้ำเกิดน้ำท่วมเนาะกหนาปีกัเสี่ยงเห็ดแน่ไม่น้องแต่ละปีเนาะวันนี้เสี่ยงเห็ดบางปีกับบริเห็ดบางนี่กับ,บางปีกัท่วมมอตีนบ้านมันได้ไม่นะ้องเยเนาะแถวนาบ่าเิเอนกับมืดมืดเลยไม่นองเลยมาไถานาเปลี่ยนน้องไส้แต่กลมาเห็ดดูเห็กินให้คนงานกินไม่น้องเนาะพอบ่ิเอน ต็ดับเ,เข้าเก่งแน่จัง้อยหนะย่องตัวเองได้พี่น้องให้น้องท้ายถ่ายไว้มื่อื่นกนัเอาคนมาดัาไพี่น้องเนาะวันนี้มีแต่ถ่ายหไว้ประมาณเจ็ดเปดให้เนาะก้ากาที่ได้ประมาณอดียสองสามร้อยเนาะสามร้อยมัดประมาณนี้เนาะคนจ้างคนลุกกัน บ่หลายบันไดสามสี่คนไม่ร้องเลยมันกล้ามันลุกยากแน่เนาะก็เลยได้น้อยไม่ร้องเลยจ้างเพคน่ะที่แรกกันถ้าเพคนเหมาอ่ะก็ได้หลายไม่ร้องเลยแต่ว่าคนเหมาเป็นวันวันละสองแสนขีดไม่ร้องเลยเนาะตกเงินบาทแบบอยู่เท่าไหร่สี่ร้อยบอกไม่ร้องสี่ร้อยกว่าบาทครับตัวสี่ร้อยสวนนี่แหละไม่ร้องเลยเนาะพอโซนี้กับเงินบาทขึ้นแน่ เอยตอนนี้บอยก็ถ่ายหน้วเรียบร้อยเนาะเมื่อยลายเกิดพี่น้องเลยจะให้น้องชายเปลี่ยนแต่ว่าสู้น้องชายไปได้น้องชายถ่ายมือสาวในได้เจ็ดหายอยู่น้องไอเนาะเก่งเติบบอยถ่ายให้เดียวให้นี่เนาะบ่อยยอมไปเมื่อยแห้งไปน้องไอ้เนาะโอเคพี่น้องเอ้ถ้ายตัวไอ้มากกะอย่าลืมกดไลไ์กดแซ่บบอยน้ำี่น้องไอ้เป็นกำลังใจบอยน้ำกะช่วงนี้กับเราจะคอยไปได้ไปถ่ายคลิปกันเรียกบมดแล้วพี่น้องไอ้เนาะ ไอ้จ้ากระไดดูแลธุรกิจตัวเองแน่จ้ากรเลยจะเลี้ยงเสืแม่แน่พี่น้องหน่ยเนาะยัดทางทางนั่นทางนี่พี่น้องหน่ยเนาะโอเคพี่น้องเลยมื่อนี้ยไปเชฟบุรีก็ชิได้จบคลิปขอตัวไปกินน้ำพักผ่อนกันเติ้น้อยพี่น้องเลยท่าไปไอ้ขอโทษเขาไปเลยท่าไทยหุ่หน้าเปรี้ยนน้องพี่น้องเลยไทยจะหายจะหายกะน่าจะพอแล้วค่ะเพราะกะเท่าที่ลกไวกะประมาณสี่ห้าร้อยนี่มั้งพี่น้องเด้เพิ่นดำแล้วเมื่อวานนี่พี่น้องเลยก็ได้ราย ให้หน้าเติบแต่ว่าให้หน้า่ใหญ่ปานไดไพี่น้องเนาะเพราเป็น call, หน้าเฮ็ดไม่แน่กเชาวพอให้น้ํมามันอยู่คั้นพี่น้องเนาะจากนี่ปูส่งขึ้นไปนี่เลยพี่น้องเอ้ยจนฮอดแคมทางใหญ่พี่น้องเนาะแล้วก็จนฮอดเที่ยงขาวๆนั่นพี่น้องเลยโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปซาวบุรีก็ต้องขอกล่าวคําว่าสบายดี FC พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเป็นกําลังใจให้บ่อยเนาะที่ว่าเข้ามาแล้วก็บ่กดข้างโฆษณาบ่อยก็ยินดี ยินดีหลายๆไปหน้องเยขอขอบคุณขอบคุณ FC มัตสุคูสุคนไปหน้องถ้าบุ่ญ FC กะคือสิบ่มีบ่แหน่ไปหน้องก็เนาะเอาไป FC บ่งกันเนาะไปก็คือสิบ่มีกำลังใจไปหน้อยเนาะกาโอเคไปหน้องเยเมื่อยแห้งกาว่าไว้ว่าอย่างติดคัดเนี่ยเขต้องขอโทษขออภัยหลายๆไปหน้องเยกาขอตัวลาไปพักควันกันไปหน้องเนาะขอการเขามาสบายดีเนาะ FC ที่น่าฮักแพงของบ่แหอ๋ยไซบุรีมัตสุคูสุคนไปหน่องเยเนาะไปแล้วบ๊ายบาย